การทำบอนไซนั้นมีมากมายหลากหลายสไตล์ครับไม่จำเป็นต้องเป็นทรงต้นอย่างเดียวนะครับผมก็พยายามจะนำเสนอแนวทางหรือไอเดียแปลกๆใหม่ๆให้เพื่อนๆได้มาชมกันนะครับในหลายๆพื้นที่ที่รวบรวมกันมานะอย่างต้นนี้นะครับเป็นตัวแพมหน้าเกาะหินนะครับซึ่งตัวหินนั้นนะครับก็เปลี่ยนเป็นตัวอิฐนะครับอิฐที่ก่อขึ้นมาลักษณะเหมือนเป็นย่อส่วนของอิฐใหญ่ๆด้วยนะครับแล้วก็เกาะเฉพาะด้านหน้าแล้วก็จะมีต้นลูกด้านล่างอีกนะครับเล็กๆแบบนี้นะครับก็เกิดความสวยงามหรือนะครับถ้าเราจะเล่นเป็นทรงเอี้ยวๆเป็นต้นเอี้ยวๆแบบนี้แล้วก็เน้นลูกดกๆสีแดงๆแบบนี้อย่างบ้านเราพวกเชอรี่แคะก็น่าจะทำได้นะครับเพราะว่ามีลูกแดงๆเหมือนต้นนี้เหมือนกันซึ่งต้นนี้ก็จะเป็นตระกูลพลัมนะครับที่จีนเขาก็นิยมนะครับแล้วก็ตัวผลเขาเนี่ยกินได้ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับลำต้นด้านล่างก็จะเอี้ยวๆแบบนี้ครับแล้วก็เน้นให้มีลูกมีดอกเยอะๆแบบนี้ก็สวยงามดีนะครับเพื่อนๆก็จะแปลกตาดีไม่จำเป็นต้องเป็นลำต้นทื่อๆด้านล่างครับเอี้ยวคดๆแบบนี้ก็สวยงามครับหรือนะครับอย่างนี้ครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้บ่อยนะครับก็คือทรงตกกระถางนั่นเองแต่ว่า อย่างต้นนี้นะครับเพื่อนๆเขาจะมีตัวพุ่มที่สวยงามมากเลยครับเขาจะมีความแบนนะครับแผ่ออกไปแล้วก็ไม่ได้เป็นพุ่มหนานะฮะทำให้เกิดชั้นของพุ่มที่เยอะมากแล้วก็สวยงามมากครับลองนำไปเล่นดูนะครับสำหรับพุ่มที่แบนๆแบบนี้นะครับน่าจะทำเป็นบอนไซตกกระถางได้สวยๆเลยนะครับเพื่อนๆอย่างกระถางสวยๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับเผื่อเพื่อนๆนำไปเล่นนำไปปลูกกับต้นบอนไซที่บ้านนะครับเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ด้วยนะครับนี่เลยนะครับบอนไซตกกระถางพุ่มแบนๆแบบนี้นะครับทำให้เกิดความสวยงามมากซึ่งจริงๆแล้วบ้านเราก็ยังไม่ค่อยได้เห็นการทำบอนไซตกกระถางทรงแบบมีพุ่มแบนๆแบบนี้เลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพุ่มก้อนกลมๆนะฮะลองสร้างดูนะครับไอเดียนะครับเนี่ยฮะรายละเอียดกิ่งด้านล่างที่เขาสร้างขึ้นมานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการคดโค้งไปมาแล้วก็แตกรายละเอียดกิ่งนะครับให้เกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีความสวยงามครับตกกระถางได้ลึกมากครับหลายพุ่มมากเลยนะฮะหรือนะฮะจะเป็นแบบต้นไม้ใหญ่ซึ่งจะเล่นตัวกิ่งไม่เยอะนะครับแต่ให้ความสวยงามลงตัวอย่างนี้ก็เป็นต้นควินนะครับควินก็ประเทศจีนก็นิยมมากที่จะนำมาเล่นเป็นบอนไซนะครับกระถางก็ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเน้นรากที่สวยงามแล้วก็มีลูกนะครับออกลูกสีเหลืองอลามสวยงามด้านบนแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนำไอเดียต่างๆมาฝากกันครับ